แต่อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยที่ไม่กระทบแต่กระทบแล้วคือจิตใจ ทุกคนจะมีความตกใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นว่า วันนี้จะมากระทบ ตัวเองเมื่อไหร่ ผมเองอาจจะไม่ได้ไปพูดถึงคนอื่นแล้วกันนะเอาเป็นว่าแค่ ธุรกิจเราเอง ซึ่งทำมาตรงนี้เนี่ยอยู่กับอสังหามาสัก20 ปีนะ ปีนี้งวดนี้ถือว่ากระทบแรงที่สุด นะครับ กระทบแบบชัดเจนกระทบแบบ ไม่ใช่กระทบแค่คนไทยกระทบทั้งโลก นึกภาพนะครับ วันนี้คนไทย มีหนี้ครัวเรือนเยอะมาก จับจ่ายใช้สอยเกินตัวกันไปซื้อทั้งรถซื้อทั้งอะไรขึ้นมาเต็มไปหมด เศรษฐกิจชะลอตัวคนไทยมีหนี้เยอะ แย่กำลังจะเจ๊งกันอีกเยอะเลย ก็ค้าขายกับคนต่างชาติรอการลงทุนครับ คำถามดีไหมฮะ อาจจะถามยาวแล้วหลวงพ่อครับ
ตอบคำถาม เราต้องไปย้อนถึงยุค พระพุทธองค์ ศีลทุกข้อที่บัญญัติ221ล้วนแต่ผู้ทำผิดทั้งนั้นเลย แล้วก็ใครทำผิด สมัยก่อนยังไม่ได้บัญญัติศีลนะ ใครทำผิดก็เรียกมา พระพุทธเจ้าก็เรียกมาถามทำผิดจิตของเราเข้ามาอยู่ในของอนัตตาอนิจจังทุกขังอนัตตาเราจะโทษใครวะ เราจะหาวิธีที่ทำยังไงที่จะไม่เกิดอย่างเจ้าชายสิทธัตถะนะ ไปเห็นคนแก่ ใช่ไหมที่ว่ายังไม่ออกจากวังไป เคยอยู่แต่ในวังไม่เคยรู้เรื่องข้างนอกนะ พอออกไปเห็นคนแก่คนเจ็บคนตาย ก็ถามผู้ที่พาไปในสำนักแต่ก่อน สำนักนี่คืออะไร โอ้ข้าแต่พระองค์นี่คือคนแก่เกิดมานานแล้วต้องชราห้าอย่างนี้ห้ามถ้างั้น เราก็จะแก่เหมือนกันพระยา ถามไปเรื่อยเห็นคนแก่คนเจ็บคนตายก็จะถามอย่างนั้นทีนี้ก็พอเห็นคนแก่คนเจ็บคนตายห้าวเราเกิดมาอยู่ในโลกนี้ไม่ว่าเราจะตายแล้วทรัพย์สมบัติข้าวของเงินทองเกียรติยศชื่อเสียงเนี่ย มันเอาไปไม่ได้ นะแต่มาคิดนะที่หลังจากกลับไปแล้วก็ไปคิดอยู่ในวังคิดว่าที่ดีที่จะทำยังไงที่จะ ปัญหาแค่นี้แหละพวกที่หาวิธีออกค้นคิดหาวิธีที่จะไม่ให้เกิดไม่แก่ไม่เจ็บตาย ออกไปปฏิบัตินะ นี่แหละพวกผู้ท่านผู้มีบารมีเนี่ยท่านมองเห็นว่า ทำเนี่ยเกี่ยวกับทุกพวกนี้นะ ต้องจึงออกไปเลยค้นคว้าอยู่ตั้ง7-6 ปีนั่นแหละจึงจะรู้วิธีไม่เกิดไม่แก่ไม่ตายไม่เกิดไม่ตายก็ไม่เห็นอะไรเห็นร่างกายนี่แหละไม่เที่ยงเห็น เห็นขันธ์ห้านี่ไม่เที่ยงรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณที่เราอยู่แต่ละคนนี่มันไม่เที่ยง เมื่อไม่เที่ยงเราจะพึ่งจริงๆจังมันก็ไม่ได้เพียงแต่อาศัยถ้าเราทำความดี การเกิดขึ้นมานี่ถ้ามีร่างกายขันธ์ห้าแล้วเกิดมาแล้วไม่ได้สร้างคุณงามความดีมันก็เหมือนสัตว์ทั่วๆไป กินแล้วก็นอนนอนแล้วก็กินกินแล้วก็นอนก็ใช่ก็แก่ก็เจ็บก็ตายแต่ที่เกิดมามีประโยชน์บ้างก็สร้างบุญวาสนาบารมีเพื่อจะไม่ให้เกิดอีก ตามพระพุทธเจ้านะพระองค์ตรัสรู้แล้วก็สอนสาวกทั้งหลายให้สู่ให้เบื่อหน่ายในธาตุในขันธ์ให้รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณมันพึ่งพาอาศัย ไม่ได้จริงจังพอถึงเวลาแล้วต้องจากโลกนี้ไป หมดลมก็หมดนั่งอยู่นี่ไม่รู้ว่าใครจะไปก่อน แล้วเอาเราไปได้ นอกจากสติปัญญาทางธรรมนั่นแหละ ถ้าหากว่าเราไม่มีสติปัญญาทางธรรมเราก็มีความห่วงใยในทรัพย์สมบัติข้าวของเงินทองลูกหลานก็มีมันก็กลับมาเกิดอีก กลับมาเกิดในลูกในหลานบ้างเกิดมาเกิดใน อะไรที่เราห่วงใยทำไงมันก็เกิดอีกเกิดมาก็มาแก่มาเจ็บมาตายอีกเกิดมาก็มาแก่มาเจ็บมาตายอีกเกิดมาก็ไม่ก็มารู้เรื่องอนิจจังทุกขังอนัตตาอีกจะโทษใครล่ะทีเนาะ นี่ผู้มีปัญญาสมาธิเขาไม่ได้หวั่นไหวอะไรในเรื่องที่มันจะเป็นโลกจะเป็นอะไรเป็นเรื่องของโลก ที่เรียกว่าโลกธรรม โลกธรรมแปด มีลาภเสื่อมลาภมียศเสื่อมยศมีสรรเสริญก็มีนินทามีสุขก็มีทุกข์ อย่างละสี่อย่างจะเป็นของกลับกัน แต่เมื่อเรามีสุข เราก็อย่าคิดว่าจะมีสุขต่อไปเพราะร่างกายเป็นทุกข์ พอร่างกายเจ็บไข้ได้ป่วยหนักก็ไม่ทุกข์อีก แต่ทุกข์ก็เป็นสัจจะเป็นของจริงผู้มีปัญญาก็รู้ว่านี่คือของจริง จะไม่โทษใครแต่โทษว่าเราเข้ามาเกิดอีกพออนิจจังทำไงเราจะไม่เกิดอีกเบื่อหน่ายที่ เบื่อหน่ายการแก่การเจ็บการตายเบื่อหน่ายในอนิจจังทุกขังอนัตตาไม่มากลับมาเกิดอีกไปเข้าสู่ปรินิพพานเหมือนพระพุทธเจ้าทุกข์ก็ไม่มี เนี่ย มีลาภเกิดมาก็หลงไหลในลาภสมบัติข้าวของเงินทองหรือว่าเจ้าของจะอยู่กับลาภยินดี วัตถุนี่มันก็มีอยู่ในโลกนี้ตั้งกี่กัปกี่กัลป์มาแล้ว ใครเอาไปได้สักอย่างไหม ไม่มีใครเอาไปได้หรอกมีแต่ว่าทำประโยชน์อย่างนี้ท่านก็ทำประโยชน์ให้ความสุขผู้อื่นมีที่ดินมีอะไรสร้างให้เป็นประโยชน์ให้ชีวิตมนุษย์ทั้งหลายมาพึ่งพาอาศัยแต่พึ่งพาอาศัยแค่ยังมีลมหายใจอยู่นะพอหมดลมหายใจไปก็ให้ลูกให้หลานลูกหลานมาอยู่ใส่อีกหมดลมหายใจอีก ก็บวชให้จำบวชให้ใจไปเรื่อยๆบวชทุกคนเลยใครมาอยู่ที่ไหนก็เหมือนกันหมด เนี่ยจะมีแต่ของแก่ของเจ็บของตายเต็มโลกเต็มแผ่นดินนั่งหลับตาดูสิมีใครบ้างที่มันไม่เป็นตายเกิดมาเนาะ มีใครบ้างไม่มีโรคมีภัยมีไหม เนี่ยไปหลีกเลี่ยงไม่ได้เนี่ยแหละนั่นคือมีลาภเสื่อมลาภอย่าคิดว่ามันจะเจริญรุ่งเรืองต่อไปมันมีเสื่อมตามมาอย่างโลกทุกวันมันเสื่อม เสื่อมเพราะเป็นธรรมชาติของโลกที่มันจะต้องเป็นอย่างนี้ถึงวาระแล้ว ความเสื่อมของจิตใจของพระเณรเหมือนกัน ไปจบเปรียญเก้าไปจบไปเถอะจะไม่ได้ประมาทถ้าไม่ได้ปฏิบัติสมถะวิ